สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ตุ้มแรงมาก รถขนกระสุนของกองทัพ russia เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ก่อนที่จะระเบิดเสียหายอย่างรุนแรงยับเยิน และเครื่องบินรบเทพ Mig-29 ของยูเครนทำลายฐานบัญชาการใหญ่ของกองทัพ russia ในภูมิภาคซาโปริเซียใส่ไม่ยั้ง และเกิดเหตุไฟไหม้ปริศนาที่ท่าเรือของประเทศ russia ทำให้เรือ russia เสียหายไปหลายลำไฟลุกวอด และโดรนพลีชีพยูเครนทำลายรถถังเทพของกองทัพ russia ในแนวหน้าการรบโดนเต็มๆระเบิดแตกกระจาย เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพยูเครนผู้ปกป้องอธิปไตยและกองทัพ russia ผู้รุกรานหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรก
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดเหตุไฟไหม้รถขนกระสุนขนอาวุธของกองทัพ russia นะครับที่ขนกระสุนผ่านเมืองโพโลไมนะครับในภูมิภาคโลฮันที่กองทัพ russia ปล้นประเทศยูเครนไปนะครับประสบเหตุเพลิงไหม้บริเวณรถขนกระสุนและต่อมาก็ทำให้กระสุนที่อยู่ในรถคันดังกล่าวนั้นระเบิดออกมาเลยนะครับพี่น้องงานนี้ก็แสดงให้เห็นถึงการระเบิดอย่างรุนแรงมากๆจริงๆนะครับโดยข่าวระบุว่าเป็นยานพาหนะรุ่นคามาสห้าสามห้าศูนย์ของ russia ได้เกิดไฟไหม้ขึ้นมานะครับซึ่งแหล่งข่าวไม่ได้ระบุนะครับว่าไฟไหม้เกิดจากอะไรไม่รู้ว่าใครไปโยนก้นบุหรี่ใส่หรือเปล่านะครับพี่น้องแต่สุดท้ายเมื่อไฟไหม้ขึ้นมาแล้วก็ทำให้รถคามาสห้าสามห้าศูนย์ของกองทัพ russia ที่ขนกระสุนขนอาวุธมาเต็มคันรถเกิดการระเบิดขึ้นมาอย่างรุนแรงมากๆเลยนะครับตามภาพวิดีโอที่เห็นมองไกลๆยังแรงขนาดนี้นะครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆคงจะเสียหายยับเยินระเบิดเถิดเทิงหาร่างทหาร russia ไม่เจอเลยทีเดียวนะครับระเบิดกระจายไปตามแรงระเบิดของลูกกระสุนของกองทัพ russia ของเผด็จการปูตินที่ระเบิดไฟไหม้เสียหายวอดวายยับเยินซะขนาดนั้นและคาดว่าทำให้ทหาร russia ทุกคนไม่น่ารอดแน่นอนที่เป็นคนประจำรถนะครับพี่น้องรวมถึงกองทัพ russia สูญเสียยุทโธปกรณ์จำนวนมากนะครับจากการระเบิดและไฟไหม้อย่างรุนแรงครั้งนี้นะครับไม่สามารถนำไปทำร้ายประชาชนชาวยูเครนหรือทหารยูเครนในหน้าการรบได้ต่อไปนะครับอาจจะเป็นเวรกรรมตามสนองก็เป็นได้นะครับจู่ๆเกิดไฟไหม้บริเวณรถขนกระสุนแบบนี้คิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับพี่น้องอาจจะเป็นเพราะว่ากองทัพ russia นั้นมาทำร้ายประเทศยูเครนมาปล้นประเทศยูเครนก่อนสุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับ
และเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่รายงานไปว่าเครื่องบินรบเทพของกองทัพยูเครนรุ่น Mig-29 นะครับได้ทำการยิงระเบิดนะครับพี่น้องใส่พื้นที่ฐานบัญชาการของกองทัพ russia ของเผด็จการปูตินที่อยู่ในเมืองวาซิลิฟกานะครับภูมิภาคซาโปริเซียที่ถูกกองทัพ russia ปล้นประเทศยูเครนไปนะครับแต่สุดท้ายฐานบัญชาการของกองทัพ russia แห่งนี้ก็ชะตาขาดนะครับเมื่อถูกกองทัพอากาศยูเครนที่มีเครื่องบินรบเทพรุ่น Mig-29 นะครับถึงแม้ว่าจะล้าหลังไปหน่อยแต่ก็สามารถยิงทำลายฐานทัพบัญชาการของกองทัพ russia ในภูมิภาคซาโปริเซียได้นะครับจนทำให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีอย่างที่เห็นนะครับพี่น้องงานนี้ข่าวรายงานเพิ่มเติมว่า ฐานบัญชาการของกองทัพ russia คันนี้และทหาร russia ที่อยู่ในตึกหลังนี้นะครับถูกสังหารไปหลายคนด้วยกันนะครับพี่น้องจากการที่ถูกโจมตีแม่นมากๆจริงๆครับที่คาดว่ากองทัพยูเครนนั้นได้ส่งเครื่องบินรบเทพ Mig-29 ยิงระเบิดเจแดมนะครับยิงจากเครื่องบินรบเทพของพวกเขาโจมตีใส่ตึกอาคารฐานที่มั่นของกองทัพ russia แห่งนี้ที่ชะตาขาดเมื่อถูกโดนยูเครนจับได้และนำมาสู่การส่งพิกัดไปให้เครื่องบินรบเทพ Mig-29 ของกองทัพยูเครนนำมาสู่การยิงด้วยระเบิดเจแดมซัดตึ้มแบบนี้ใส่ไม่ยั้งแบบนี้แรงมากจริงๆนะครับน้องแรงพอกับอิสราเอลเลยนะครับส่งผลให้งานนี้กองทัพ russia ได้ผลิตปุ๋ยเพิ่มเติมนะครับให้กับประเทศยูเครนในภูมิภาคซาโปริเซียแห่งนี้นะครับที่มีทหาร russia ถูกปลิดชีพจำนวนมากตามที่กองทัพยูเครนรายงานไว้นะครับและกองทัพ russia ก็สูญเสียฐานบัญชาการด้วยนะครับพี่น้องแต่ตึกบริเวณนี้ก็มีหลายตึกนะครับแต่คาดว่ากองทัพยูเครนคงจะยิงโดนบริเวณที่มีทหาร russia ประจำการอยู่นะครับงานนี้ส่งทหาร russia จำนวนมากไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือยมบาลต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองทหาร russia เองที่อยู่ดีว่าดีมารุกรานเขาก่อนแทนที่จะอยู่ประเทศตัวเองดีๆแทนที่จะอยู่กับพ่อแม่ลูกเมียตัวเองดีสุดท้ายกลับมารุกรานประเทศเขาแบบนี้มาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับกลายเป็นปุ๋ยในประเทศยูเครนต่อไปเรื่องเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นข่าวที่รายงานจากประเทศ russia ครับที่รายงานไว้ว่ามีเหตุการณ์ไฟไหม้รุนแรงปริศนาเกิดขึ้นที่ประเทศ russia นะครับในภูมิภาคมอสโกที่ตั้งของเมืองหลวงของ russia ด้วยนะครับพี่น้องได้เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้อย่างรุนแรงบริเวณท่าเรือของประเทศ russia นะครับรวมถึงเรือของประเทศ russia ด้วยโดยในรายงานข่าวนะครับไม่ได้ระบุว่าเป็นเรือของกองทัพ russia หรือไม่นะครับแต่ที่แน่มีเรือของ russia นั้นถูกไฟไหม้เสียหายวอดวายไปอย่างน้อยแปดลำนะครับพี่น้องที่ระบุว่าอยู่ที่ไมทิชชียาคลับของภูมิภาคมอสโกนะครับและเป็นงานยากของหน่วยดับเพลิง russia อีกแล้วที่ต้องนำกำลังพลและยุทโธปกรณ์มาช่วยกระดับไฟที่ลุกไหม้เรืออย่างรุนแรงแบบนี้นะครับไปอย่างน้อยแปดลำและหลายลำก็ดับไม่ทันนะครับเสียหายวอดวายยับเยินไปเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องงานนี้คาดว่าอาจจะเป็นไฟเวรไฟกรรมหรือเปล่านะครับพี่น้องเพราะว่ากองทัพ russia ของเผด็จการปูตินนั้นไปทำให้ประเทศยูเครนเขาไฟไหม้เสียหายจากขีปนาวุธจากโดรนจากจรวดของกองทัพ russia มางานนี้ไฟก็ได้ไหม้ที่บ้านตัวเองบ่อยครั้งเหลือเกินนะครับไฟไหม้วอดวายลุกโชนช่วงชัชวาลแบบนี้จะได้รู้ซะบ้างว่าการที่ไฟไหม้บ้านคนอื่นนั้นเสียหายวอดวายยับเยินเป็นอย่างไรเดือดร้อนแค่ไหนเจ็บปวดแค่ไหนนะครับมาวันนี้ก็ได้รู้ซึ้งอย่างมากเลยนะครับว่าเวลาสองปีที่ผ่านมานั้นไปก่อกรรมนำเข็ญกับประเทศยูเครนไว้เยอะสุดท้ายก็มาถูกไฟเวรไฟกรรมตามสนองเทพอัคคีเล่นงานจะทำให้เสียหายวอดวายยับเยินไปหลายที่หลายทางเป็นรายวันด้วยนะครับพี่น้องทั้งที่ประเทศ russia นั้นเป็นประเทศที่มีอากาศหนาวเย็นนะครับแต่งานนี้ก็เกิดไฟไหม้แทบทุกวันเลยนะครับพี่น้องไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรซึ่งสาเหตุหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่ากองทัพ russia ของเผด็จการปูตินไปบังคับชาวบ้านไปเป็นทหารไปสู้รบในสงครามยูเครนไปเป็นปุ๋ยในประเทศยูเครนงานนี้ทำให้ญาติพี่น้องของเขานั้นโกรธแค้นนะครับจึงนำมาสู่การลอบวางเพลิงพื้นที่ต่างๆในประเทศ russia เกิดขึ้นก็เป็นได้เหมือนกันนะครับพี่น้อง
งานนี้ศึกในยูเครนก็ยังไม่สามารถชนะได้นะครับยังมีศึกในประเทศ russia เองจากเทพอัคคีเหล่านี้นะครับพี่น้องที่มาเล่นงานประเทศ russia อยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับเพราะว่ากองทัพ russia นั้นไปให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและภาพสุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่โดรนพลีชีพคามิคาเซ่ของยูเครนได้บินถล่มโจมตีตำแหน่งของรถถังเทพของกองทัพ russia ที่มาจอดไว้ในแนวหน้าการรบนะครับแต่งานนี้ก็ชะตาขาดนะครับพี่น้องถูกกองทัพยูเครนโดยทหารยูเครนบังคับโดรนพลีชีพไปอย่างแม่นยำค่อยๆเข้ารูป้อมปืนรถถังของกองทัพ russia ของเผด็จการปูตินนะครับและสุดท้ายก็มาระเบิดที่บริเวณในป้อมปืนรถถังที่มีกระสุนปืนใหญ่รถถังอยู่เต็มเลยนะครับพี่น้องงานนี้ก็ทำให้รถถังเทพของกองทัพ russia ที่ว่าเก่งนักเก่งหนาเป็นกองทัพอันดับสองของโลกแตกกระจายซัดตึ้มเลยนะครับพี่น้องจากการโจมตีด้วยโดรนราคาถูกของกองทัพยูเครนสามารถทำลายรถถังเทพราคาแพงของกองทัพ russia จนทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีจากรถถังเทพกลายเป็นเครื่องพ่นไฟดีๆนี่เองนะครับจากการที่ทหาร russia นำรถถังเหล่านี้มาลุกรานประเทศยูเครนมาทำร้ายประชาชนชาวยูเครนครับสุดท้ายก็ชะตาขาดจากรถถังเทพอันดับสองของโลกมาอยู่ในยูเครนกลายเป็นอันดับสองรองจากโดรนพลีชีพคามิคาเซ่ยูเครนนะครับถูกทำลายระเบิดแตกกระจายเสียหายยับเยินมาในที่สุดนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองทหาร russia ยานเกราะรถถังเทพ russia เองนะครับเพราะว่าอยู่ดีไม่ว่าดีมาลุกลานเขาก่อนสุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปเป็นนี้นี่เองก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดเพียงยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ